เอาท้ายเดือนที่แล้ว
สวัสดีครับตาน้อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีคนเรียกร้องมาเยอะเหลือเกิน อ่าเขาบอกว่า อ่าอินเวอร์เตอร์ งบสองหมื่นห้าโซลาร์เซลล์สองหมื่นห้านี่มัน ใช้ได้ขนาดนั้นเลยเหรออ่า วันนี้ตาน้อยทำอะไรอยู่
อ่ารดน้ำมะพร้าวมะพร้าวน้ำหอม
อ่าด้วยพลังงานอะไรตาน้อย
เปิดเปิดลูกเปิด ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
ที่ว่างบสองหมื่นห้าใช่ไหม เอฟ ซี ต้องการ อยากจะรู้จริงๆ บางคนนี่ โทรมาสอบถามช่างเอ
เปิดเปิดเปิดลูกเปิด
อ่าซื้อแบตมาจากไหนซื้อเครื่องมาจากไหนนะครับ คลิปนี้ก็เลยมาถ่ายทำซ้ำให้อีกที โอ้น้ำแรงมากนะครับตาน้อย นี่รดน้ำมะพร้าวนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว ขนาดฝนตกใหม่ๆก็ยังรดน้ำมะพร้าว <laughs> เป็นยังไงตาน้อยใช้มาสองเดือนแล้วเป็นยังไง
โอ้
คุ้มไหม
สบายมากคุ้มสุดคุ้มเลย
อืมสุดคุ้มเลยใช่ไหมครับ
คุ้มคุ้มมากๆ
อืม มีระบบน้ำ
ก็ ปั๊มปั๊มก็อัตโนมัติธรรมดา แต่ก็โอเค
อ่าโอเคใช่ไหม ตามวิถีแบบบ้านๆเนาะอ่าประหยัดงบ
ตามวิธีบ้านบ้านประหยัดงบ
อ่าจะปลูกอะไรบ้างตาน้อย
อนาคตคือปลูกกล้วยมะพร้าวน้ำหอมเอากล้วยนี่คือเป็นพืชพี่เลี้ยงเนาะ
อ่า
ก็จะปลูกกล้วยแซม แซมให้ดินมันชุ่มฉ่ำ
โอ้ครับ แล้วก็มีผลไม้หมากไม้เนาะเงาะก็มีเนาะ
อ่า เปิดน้ำลูกเปิดน้ำโอ้ยตาย
โอ้น้ำแรงมากดูน้ำแรงมากเอ้าตาน้อยพาไปดูปั๊มน้ำหน่อย ที่ว่าเราใช้
อ่ามาดูปั๊มน้ำครับ
โซลาร์เซลล์เปิดไว้เลยเปิดไว้เลยลูก
ปิดลูกปิด เปิดเปิดไปเลยลูกเปิดเปิด
เปิดไว้เลย เปิดปั๊มน้ำทิ้งไว้เลย อ่า ดูดิน้ำแรงขนาดไหนครับ อ่าไม่เป็นไรลูกออกมา อ่าตาน้อยเปิดทิ้งเปิดขว้างเลย หลังจากมีโซลาร์เซลล์แล้วโอ้โหมีความสุขมาก ไม่ยอมกลับบ้าน อันนี้แม่บ้านครับลงไกลแม่บ้านตาน้อยนะครับ นี่นะครับ ปั๊มน้ำสามร้อยเจ็ดสิบวัตต์นะครับ ที่ถ่ายทำ อ่าตอนคลิปต้นๆนะครับ
อนาคตก็จะปรับปรุงไปเรื่อย
อ่าตอนนี้
มีงบประมาณก็จะเปลี่ยนปั๊ม
รู้สึกว่า หัวกะโหลก จะมีปัญหานะครับอ่ายังไม่ตัดต่อเอง เนาะ ยังไม่ตัดต่อเองดูดูน้ำไกลๆนะแรงมาก
ยัง
อันนี้สูบกี่เมตรตาน้อย
ประมาณ เจ็ด หกเจ็ดเมตรประมาณนี้
หกเจ็ดเมตรยังสูบน้ำได้เนาะเออด้วยงบสองหมื่นห้าเนี่ยดูดิ อ่าเมฆก็เต็มนะครับแดดไม่ค่อยมี อ่านี่คือแผง มองไกลแผงโซลาร์เซลล์สองแผงนะครับแผงละ สามร้อยกว่าวัตต์สามร้อยแปดสิบวัตต์เนาะ
แปดสิบ สามร้อยแปดสิบ
แบบแบบ mono นะครับเนาะ
มโน
อ่ายังใช้งานได้ดีอยู่นะครับเนาะผ่านสองเดือน อ่าเปิดทิ้งเปิดคว้างไว้ก็น้ำเปิดทิ้งไว้เลยไม่ต้องเสียดาย
ไหล ไหลแรงมากครับ
ไหลแรงมากตาน้อยพาไปดูอีกที พาไปดูโซลาร์เซลล์ของตาน้อยนะครับในวัยเกษียณ ต่อเองทำเอง ทุกอย่างเลยครับน้ำนี่ก็เดินเองไหมตาน้อย
เดี๋ยวไปดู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 เดินเองทำเองเลย
เดินเองทำเองทุกอย่างเลยนะครับ
ศึกษาด้วยตัวเองศึกษาช่างด้วย
ทางไหน อ่านี่คือสาย พี วี เบอร์สี่นะครับ
มีมีต่อหลังบ้าน
สามสิบเมตรเดินมาจากแผงนะครับกลางทุ่งนาสามสิบเมตร
ต่อก๊อกใช้หลังบ้านด้วย
โอ้ต่อก๊อกด้วย
นี่
โอ้ตอนนี้อ่าน้ำตอนนั้นน้ำเปิดทิ้งทางนู้นก็เลย อ่อนหน่อย
อ่อนหน่อย
โอ้โหเหมือนกับอยู่บ้านเลยนะครับตาน้อย
สบายต่อเข้าห้องน้ำด้วย
ห้องน้ำด้วยอ๋อ ครับเดี๋ยวดูทางนี้ เปิดเพลงอีกต่างหากครับเปิดเพลง
นะดูไฟสว่างไสว
อ่าเปิดไฟให้ดู ตั้งแต่ติดตั้งมานี่ยังยังไม่มีปัญหาเลยใช่ไหมครับตาน้อย
ยังไม่มีปัญหาเลย
โอ้โหเดินไฟเองอีกต่างหากครับ
เนี่ยไฟห้องน้ำ
ตาน้อยในวัยเกษียณ
ไฟห้องน้ำก็สว่าง
ไปห้องน้ำมีน้ำด้วยเปิดน้ำโชว์หน่อยตาน้อย อ่าเหมือนกับอยู่เหมือนกับอยู่บ้านเลย
สุดยอด สุดยอดสุดยอด
อืมครับ
เปิดสามสามประตูน้ำสามก๊อก
อ่า
ก็ ไหลโอเคอยู่
อะไรโอเคอยู่นะครับ อ่าที่ตอนนี้ตู้เย็นยังไม่เอามาเหรอ
ตู้เย็นยัง รอรอ
อืม อ่าพัดลมโชว์อีก
ตู้เย็นพัดลม
อ่าพัดลมโชว์หน่อยตาน้อย เปิดพัดลมโชว์หน่อยครับอ่าตอนนี้ปั๊มน้ำก็เปิดอยู่นะ
พัดลมก็แรง
อ่าปั๊มน้ำเปิดอยู่ไฟเปิด อ่าเกือบทุกหลอดไฟไฟเนี่ยเปิดเกือบทุกหลอดเลย
สุดยอด
อ่าไม่มีเสียงค้างนะครับอ่าเพราะว่าอินเวอร์เตอร์นี่เป็นระบบอ่า pure sine wave นะครับ อ่าจะไม่มีเสียงค้างนะเปิดตั้งหลายอย่างยังใช้ได้
รอ
เครื่องเสียงก็เปิด
รอตู้เย็นกับทีวีรองบประมาณ
ตอนนี้เครื่องเสียงก็ใช้สองร้อยยี่สิบไหม
สองร้อยยี่สิบ
อ่าใช้ไฟโซลาร์เซลล์เหมือนกันเดิมอยู่ใช่ไหมครับ โอ้โหสมบูรณ์แบบ อืมเอ้า มาดูแหล่งพลังงานนะครับ ที่ว่า ใช้ได้ขนาดนี้นะครับตาน้อยมาอธิบายอีกที นี่นะครับ แหล่งพลังงาน อ่าสำหรับคนที่สนใจนะครับ
เนี่ยศึกษา
อ่าลิเธียมฟอสเฟตยี่สิบสี่โวลต์นะครับระบบยี่สิบสี่โวลต์อ่ามี Active Balance อ่าแล้วก็มี อ่า บี เอ็ม เอส นะครับตัวแดงครับ บี เอ็ม เอส ตัวแดงร้อยแอมป์ อ่าแล้วก็พระเอก ของเขาก็คืออ่าเป็นอินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์นะครับ Pure Sine Wave อ่าแล้วก็จะมี Power เอ็ม อาร์ นะครับอ่า เอ็ม พี พี ที นะครับสามารถ boost แรงดันเปลี่ยนเป็นกระแสนะครับอ่าตอนนี้ชาร์จอยู่ที่สิบเจ็ดแอมป์นะครับตอนนี้ก็เปิดน้ำอยู่นะ ทำไม
เปิดน้ำใช้งานเต็มที่
อ่าเห็นไหมครับตาน้อยก็เอาเศษวัสดุเหลือใช้นะครับพวกสายไฟ
เหลือใช้สายเศษ
มาเดินเองหมดเลย
เดินเองหมด
อ่าศึกษาใน
ดูทุบ
YouTube อย่างเดียวนะครับเอฟ
อ่า
ซี อ่าช่างอีไม่ได้ต่อให้นะเพียงแต่ช่างอีมาเซตค่าให้แค่นั้นนะครับ
เช็คเช็คตัวนี้
อ่าแล้วก็มาตั้งค่า
เวลาทำงาน ตั้งค่า
อ่าบางอย่างอ่าอาจจะไม่รู้นะครับบางอย่าง
ตัวนี้
อ่าเพื่อนสมาชิก เอฟ ซี อาจจะไม่รู้นะครับอ่าต้องให้ช่างผู้ชำนาญงานในการตั้งค่านะครับ
คือเพื่อความปลอดภัยเราต้องให้ช่างมาเช็คเพราะว่าวันวันแผง แผงแผงไอแสงอาทิตย์เราจะ เสียหรือตัวตัวนี้
อ่า
เพื่อความมั่นใจก็ให้ช่างเอมาดูให้ปรับ
ครับ
เวลาชาร์จเวลาอะไรทำไม
อ่า
เพราะตัวนี้ระบบคือมันต้องตั้งค่า
ตอนนี้
ชาร์จถึงกี่โมงเปิดกี่โมง ว่าเราศึกษา ไม่แน่ใจเลยให้ช่างมาดูให้
อืมด้วยครบเซ็ตชุดนี้นะครับสองหมื่นห้าพันบาทนะครับสามารถ เปิดได้ หลายอย่างเหมือนกัน
หลายอย่าง
หลายอย่างเลยครับอ่าเปิดทิ้งเปิดขว้างหน้าร้อนเปิดพัดลมได้สบาย
แบต
อ่าแบตลิเธียมตาน้อยเจ็ดพันสองนะครับเจ็ดพันสองร้อยบาทใช่ไหมตาน้อยเนาะจำไม่ผิดเจ็ดพันสองร้อยบาทอ่าลิเธียมฟอสเฟตร้อยแอมป์นะครับ อ่าสามารถใช้ได้ทั้งคืนไหมตาน้อยตอนนี้
ทั้งคืนเลย
อ่าขนาดแดดไม่มีช่องหนึ่งก็ ยังเปิดได้ไหม โอ้โห มีความสุขมากครับเครื่องเสียงก็มี <laughs> อยู่ในป่านี่ตอนนี้ ตอนนี้อยู่กลางป่าเลยนะครับ เอฟ ซี อยู่กลางป่า
อ่าอันนี้
สวนยางเลย
กี่กี่กี่วัตต์นะแบต
แบตร้อยแอมป์
ร้อยแอมป์แปดก้อน
อ่าร้อยแอมป์ต่อชั่วโมงนะครับร้อยแอมป์ต่อชั่วโมง ซักผ้าเอาเครื่องซักผ้ามาหรือยัง
ยังเลยยังรองบประมาณรอรอเงินซื้อ
อ่า <laughs> ลองกันซื้อ
อันนี้ก็โอเคแล้วนะมันก็ ความสะดวกสบายอยู่ในสวนในไร่
เอ่อต่อเองบางบางบางท่านนะครับสอบถามช่างอีโทรมาถามกลัวทำไม่ได้ ตาน้อย คนที่ทำไม่ได้นี่เขาคิดยังไงตาน้อย
มันก็คืออาใช้ช่างอย่างเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเราช่างไม่ว่างเราก็ต้องศึกษาใน YouTube ว่าระบบเขาทำยังไงอะไรอันนี้ก็ศึกษาเองแต่ในความไม่มั่นใจเราไม่ใช่มืออาชีพใช่ไหมเราก็ต้องมีช่างเป็นพี่เลี้ยง
อ๋อครับผม
เป็นพี่เลี้ยงคือลักษณะว่าไม่ถูกต้องไหมให้เขามาเช็คให้ ต่อยังไงทำไมทำไมก็ช่างเอมาดูให้ก็โอเคก็ตั้งค่าให้ตัวนี้อิน charger
อ่าแต่ก่อนก็ชันหัวโคมก็วิ่งเข้าบ้านเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้น้ำก็มี
น้ำก็สะดวก
ไฟก็มีไม่อยากกลับบ้านเลย
ไป อยู่สวนสบายเงียบ
<laughs> รดน้ำต้นไม้ครับขนาดฝนตกใหม่ๆก็ยังรดน้ำต้นไม้ครับขยันขนาดไหน
อนาคตนะจะจะปลูกถั่ว
จะปลูกถั่ว
ถั่วถั่วฝักยาว
อ่ารดน้ำมี ด้วยโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์
โอ้โหไม่ต้องไปเสียเวลา
เออ ไม่ไม่ได้ตักแล้ว
ไม่ได้ตักเหมือนแต่ก่อนเนาะ
เออต่อสายยาง รถเลย
อ่าเห็นไหมครับเนี่ยบ่อน้ำบ่อน้ำครับบ่อน้ำสร้างภาษาอีสานบ่อน้ำสร้างนะครับ
น้ำ อ่า
น้ำก็ยังเปิดทิ้งไว้เลยเนี่ยยังไม่ปิดเลย นู่นไกลๆ
เปิด รถต้นมะพร้าวอยู่
อ่ะเออรดต้นไม้เออยังมีคนรดต้นไม้ครับแม่บ้านรดต้นไม้ อ่าดีใจครับแม่บ้านก็ดีใจครับไม่ยอมไปทำงานมันรดต้นไม้ <laughs> เห็นไหมครับต้นไม้ก็ เงาะก็มีออกลูกเต็มแล้วนะครับเนี่ย อ่าตั้งแต่มาสวนนี่มีเวลารดต้นน้ำต้นไม้เยอะนะครับ อ่าโอเคนะครับยังไงสักน้อยจะฝาก เอฟ ซี ที่ติดตามดูช่องตาน้อยเอ่อดู ของตาน้อยนะครับที่ทำเองเป็นยังไงครับตาน้อย
คือคือลักษณะเราไม่รู้เราก็ถามช่างช่างช่างที่รู้ หรือศึกษาตามเฟซ
ครับ
เฟซก็จะมีให้แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไป
อ่า
อย่างงบน้อยเราก็ค่อยๆสะสม เพราะว่าตรงนี้นะเราสะสมทีละทีละอย่าง แผง อันนี้ก็สั่ง สั่งจากไอ้
ลาซาด้า
ลาซาด้าตรงนี้
อ่าบางคนไม่รู้สั่งจากไหน
ลาซาด้ามีขายให้ เนี่ยตรงนี้
ครับ
เราต้องการยังไงถ้าไม่รู้จริง มันก็ไม่เป็นเป็นอันตรายเนี่ย เรา ใช้ลิเธียมก็ประหยัดแต่จะแพงนะหน่อย
ไม่ต้องเติมน้ำกัน
นี่ต้องเติมน้ำกัน
น่าอายุการใช้งานก็ยาวนาน
ตู้เราไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ตู้หรูหรา
ครับ
เราอันนี้เรางบน้อยเราก็ทำทำอย่างนี้ละแผงนะครับ
อ๋อครับ
โซโซสายไฟให้
ให้เห็นเลย
ช่างมาโดดตรวจดูก็ไม่ต้องได้งัดแงะออกมาเราก็ดูโอเคถูกต้องก็จัดการ
อ่า โอ้แสดงแสดงว่าสุดยอดนะครับเนาะ
ได้เลย
อ่าสองเดือนแล้วระบบไม่มีล่มครับไม่มีล่มใช้ได้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
อนาคต มีเงินเพิ่มแบต
อ่าเพิ่มแบต
เพิ่มเพิ่มแบตเพิ่มแผงขึ้นอีก
อ่าเปิดแอร์เลย
เปิดแอร์เลย
<laughs> แอร์เก้าพัน
อ่าตรงนี้
บี ที ยู อินเวอร์เตอร์นี่ใช้ได้นะครับ
สองร้อยยี่สิบนะครับไฟสองร้อยยี่สิบ
เอฟซีทุกท่าน อ่าตัวนี้สามารถใช้แอร์อินเวอร์เตอร์เก้าพัน บี ที ยู ได้นะครับอ่าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับจากการทดลองของช่างเอนะครับ อ่าและแบตลิเธียมร้อยแอมป์นี่ก็ได้ครับเฉพาะตอนกลางวันนะครับ เอฟ ซี กลางวันได้อาจจะเพิ่มแผงอีกสักสองแผงครับถึงจะโอเคนะครับ
สองแผง
โอเคนะครับ
เพื่อความอุ่นใจ
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ฝากดูตาน้อยนะครับอ่าฝากดูตาน้อยด้วยในการต่อโซลาร์เซลล์ทำเองนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับตาน้อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ